ตอนนี้มาดูข้อที่ 6 นะครับเขาบอกว่าจงเขียนแผนภาพแสดงการเกิดออร์บิทัลของโมเลกุล O2 2ลบ เขียนยังไง แผนภาพก็คือเขียนเป็นไดอะแกรมนั่นแหละนะครับ นี่ก็คือเขียนในลักษณะนี้ไดอะแกรมพวกนี้นะ ข้อนี้เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยพี่บอก trick ให้ว่า O2 2ลบเนี่ยแยกข้างหนึ่งเป็น O ข้างหนึ่งเป็น O 2ลบนะครับ อ่ะเรามาดู O ก่อน O เนี่ยมันมีเลขอะตอมเป็นเท่าไหร่เป็น8นะครับ เลขอะตอมเป็น 8 เพราะฉะนั้น O เฉยๆเนี่ยมีอิเล็กตรอน8ไอ้นี่เป็นเท่าไหร่ เป็น 10 ใช่ไหมไอ้นี่การจัดก็เป็น 2 แล้วก็6 2 6 ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย 2 8 นะครับตัวนี้ก็เป็น 2s2 2p4 ตัวนี้ก็เป็น 2s2 2p6 นั่นเองนะครับ การจัดก็จะเป็นลักษณะนี้ ข้อนี้มันจะใช้ pattern ที่ 3 นะครับ เพราะว่า O เนี่ยเป็น 3 ธาตุหลังนะเนาะ pattern นี้เราก็ copy ไป นะครับ นี่ไงพวก O เห็นนะก็ใช้ pattern นี้ที่ sigma z ต่ำกว่า pi x pi y นะครับ เราก็บริหารพื้นที่ให้ดีนะ หน้ากระดาษ ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น 2s นะครับ ตัวนี้ก็ 2s ด้านหนึ่งเป็นของ O ด้านหนึ่งเป็นของ O 2ลบนะ O กับ O 2ลบ ตัวนี้สร้างกันเกิด ซิกมา 2s ตัวนี้ก็สร้างกันเกิด ซิกมา 2s star นะครับ เรียบร้อย shell ล่าง shell บนก็เป็น p นะครับ นี้ 2p 2p เส้นล่างก่อนเลย เส้นล่างนี่เป็นซิกมา z นะครับ ต้องจำให้ได้นะไดแกรมเนี่ย ตัวนี้เป็นอะไร pi x ตัวนี้เป็น pi y นะครับ ตัวนี้ก็เป็น pi x star pi y star นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไร ซิกมา z star แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่อิเล็กตรอนให้ครบนะใส่ให้ครบเลย O ตัวซ้ายมี 8 ใช่ไหมตัวขวามี 10 นะครับ 8 ตัวก็คือเป็น 2s2 2p4 นะครับ ตัวนี้นะ ใส่ไป 2s เอาไป 2 2p เอาไป 4 2 3 4 นะครับ ต่อไปตัวด้านขวา 2s 2 2p 6นะใส่ไป 1 2 3 4 5 6ตอนนี้ก็เอา 2 ช่องรวมกันแล้วก็ไปเติมตรงกลาง ด้านนี้ซ้าย 2 ขวา 2 รวมกันเป็น 4 ตัวนี้ก็เป็น 1 2 3 4 นะครับ ตัวนี้ซ้าย 4 ขวา 6 รวมกันเป็น 10 ตัวพอดีนะครับ 4 กับ 6 นะ ก็เติมไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นะครับ เรียบร้อย นี่คือแผนภาพของ O2 2 ลบนั่นเองนะครับ ข้อกอไก่เรียบร้อย ต่อมา ตานี้มาดูข้อขอไข่นะครับ ตอนนี้มาดูข้อขอไข่นะครับ เขาบอกว่า ระหว่าง N2 และ O2 2 ลบสารใดว่องไวต่อปฏิกิริยามากกว่ากัน ตัวเนี้ย concept ก็คือ เราเขียนการจัดแบบย่อก็ได้นะ แล้วหา BO หรืออันดับพันธะของมัน แล้วดูว่า ใครว่องไวมากกว่าเนี่ย ก็คืออันดับพันธะมันจะต้องน้อยกว่านั่นเอง เพราะว่าความว่องไวสวนทางกับความเสถียร แสดงว่าว่องไวมาก เสถียรน้อย เสถียรน้อยก็อันดับพันธะน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มาดู อย่างเจ้า O2 2 ลบนี่นะ เอา O2 2 ลบก่อน เราใช้ไดอะแกรมได้เลยนะ ไม่ต้องเขียนจับแบบย่อก็ได้ ดูจากไดอะแกรมก็เป็นเท่าไหร่ BO ของมันเนี่ย เอาตัวที่ไม่มี star ลบตัวที่มี star นะครับ ก็เป็น 2 แล้วก็ลบละลบ2อ่ะ Z อ่ะ บวก2 pi x pi y ก็บวกอย่างละ 2 นะครับ pi x star pi y star ก็ลบ2 แล้วก็ลบ2 ทั้งหมดหาร 2 ออกมาเป็น 1 นะครับ แต่ N2 เนี่ยเราต้องหานะครับ N เนี่ย N2 N มีเลขอะตอม 7 นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น 7 บวก 7 เพราะมี 2 ตัว ประจุไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ออกมาเป็น 14 อิเล็กตรอนที่เราต้องใส่นะครับ โดย N2 เนี่ยเวลาจัด MO แบบย่อเนี่ย มันจะใช้ pattern ที่ 2 นะครับ นี่จะใช้ pattern ที่ 2 นะ pattern นี้เลยนะแล้วก็เขียนไปเป็น KK sigma 2s 2 sigma 2s star 2 8 นะ pi x pi y 9 10 11 12 แล้วก็ sigma z 2 13 14 ตัวพอดีนะครับ อ่ะ อันดับพันธะก็จะเป็น 2ลบ2บวก2บวก2บวก2ไปเลยนะครับ หาร 2 ออกมาเป็น 3 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวที่ว่องไวต่อปฏิกิริยามากกว่า ก็คือตัวที่มี BO น้อยกว่า BO น้อยกว่าก็จะต้องเป็น O2 2ลบนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ไป เพราะอะไร เพราะ ก็ตอบเหตุผลเกี่ยวข้องอันดับพันธะไป แต่ว่าเพราะ O2 2ลบ มี อันดับ พันธะ น้อยกว่า N2 นะครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะ O2 2ลบมีอันดับพันธะน้อยกว่า N2 เรียบร้อยครับเฉลยข้อนี้